เรื่องราวของแพนเรืองนนท์เป็นตำนานรักที่โด่งดังอย่างมากในสมัยรัชกาลที่ 7 จนได้รับสมญานามว่านางรำไทยจอมใจกษัตริย์เขมรหรือซินเดอเรลล่าสยาม แพนเรืองนนท์เป็นนางละครชาวสยามนางรำผู้สวมบทบาทนางบุษบารำถวายหน้าพระพักตร์พระบาทสมเด็จพระศรีสุวัตมุนีวงศ์กษัตริย์แห่งกัมพูชาจนเป็นที่ต้องพระทัยถึงกับกักตัวไว้ในราชสำนักกัมพูชาและตามตัวบิดาของเธอไปเข้าเฝ้าเพื่อสู่ขอมาเป็นเจ้าจอมของพระองค์ ต่อมาแพนถูกส่งตัวกลับสยามด้วยเหตุผลว่าหากอยู่ไปจะเป็นอันตรายได้จากนั้นเจ้าจอมแพนก็ไม่ไปสู่ราชสำนักเขมรอีก เรื่องราวอันโด่งดังของแพนปรากฏขึ้นเมื่อนายแอนดริว เอ ฟรีแมนนักหนังสือพิมพ์ชาวอเมริกันที่เข้ามารับหน้าที่เป็นบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษบางกอกเดลิเมล์เป็นผู้เปิดเผยเรื่องนี้ในหนังสือพิมพ์บางกอกเดลิเมล์และยังเอาไปพิมพ์เผยแพร่ในอเมริกาด้วยในหนังสือชื่อ Brown Woman and White ว่าเจ้าศรีสวัสดิ์มณีวงศ์กษัตริย์แห่งกัมพูชาประสงค์ที่จะเสกสมรสกับนางรำชาวสยามและข่าวนี้ยังถูกรายงานในหนังสือพิมพ์ไทยหลายฉบับรวมถึงหนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษ The Bangkok Daily Mail ที่พาดหัวข่าวว่า Siam's Dancer may be Cambodia's Queen นายฟรีแมนเขียนไว้ว่าเขารู้เบาะแสเรื่องราวนางสาวแพนครั้งแรกเพราะนักข่าวคนไทยของบางกอกเดลิเมล์ที่ชื่อประสุทธิ์บังเอิญได้ยินผู้หญิงกลุ่มหนึ่งลงรถไฟที่สถานีหัวลำโพงและซุบซิบกันถึงเรื่องที่แม่ของนางสาวแพนเล่าให้ฟังขณะเดินทางจากอรัญประเทศมาด้วยกันว่าลูกสาวของเธอกำลังจะได้รับแต่งตั้งเป็นราชินีกัมพูชาโดยสัญชาตญาณของนักข่าวประสุทธิ์จึงรีบตามไปจนพบแม่ของนางสาวแพนดูเหมือนจะเป็นชาวนามากกว่าเป็นนางละคร ประสุทธิ์บรรยายถึงลักษณะของการแต่งกายของนางแป้นมารดาว่าที่ราชินีกัมพูชา เธอสวมสร้อยเงินมีเหรียญทองสลักรูปพระเจ้าแผ่นดินกัมพูชาห้อยอยู่ เมื่อถามนางแป้นว่าทำไมจึงคิดว่าลูกสาวจะได้เป็นราชินีกัมพูชา นางแป้นก็บอกว่าเพราะพระมหากษัตริย์กัมพูชามีบัญชาให้อาลักษณ์หลวงบันทึกตำแหน่งของลูกสาวเธอว่าเป็นเจ้าจอมและพระราชทานนามใหม่ให้นางสาวแพนว่าศรีสุวัฒน์อำไพพงศ์ จากนั้นประสุทธิ์จึงรายงานข่าวนี้ให้บก.โดยด่วน นายฟรีแมนได้นำเสนอข่าวเด่นทันทีและพาดหัวข่าวว่า Siam Dancer may be Cambodia's Queen นางรำสยามอาจได้เป็นราชินีกัมพูชา การรายงานข่าวนี้ทำให้แพนเรืองนนท์โด่งดังถูกกล่าวขานไปทั่วทั้งเมือง จากการให้สัมภาษณ์ของนางแป้นมารดาของแพนได้เล่าว่า นางและลูกตระเวนแสดงละครอยู่ที่พระตะบองแต่ตอนนั้นเศรษฐกิจไม่ดีมีคนดูละครน้อยจึงคิดจะปิดวิกกลับกรุงเทพ แต่ในเย็นวันหนึ่งขณะเปิดการแสดงอยู่ผู้ดูแลคณะได้เข้ามากระซิบว่าสมเด็จพระศรีสุวัตมุนีวงศ์กษัตริย์เขมรประทับอยู่ในกลุ่มผู้ชม และในคืนต่อมาก็เสด็จมาชมอีกเธอเห็นพระองค์ปรบพระหัตถ์เสียงดังเมื่อลูกสาวของเธอปรากฏตัว รุ่งขึ้นอีกวันคณะละครเล่ถูกเรียกตัวให้ไปแสดงเบื้องพระพักตร์ในพระราชวังที่กรุงพนมเปญ และมีรับสั่งให้แพนเข้าเฝ้าเป็นการส่วนพระองค์ในวันรุ่งขึ้น เมื่อฉันไปถึงพระองค์ทรงทักทายอย่างเป็นกันเองและตรัสชมว่าลูกสาวของฉันสวยพระองค์ทรงตรัสขอแพนจากฉันซึ่งฉันยินยอมพร้อมใจอยู่แล้วพระองค์ทรงตรัสถามอีกว่าพ่อของแพนจะยินดีเหมือนฉันหรือไม่ฉันกราบทูลว่าเขาต้องยินดีเหมือนกัน แต่พระองค์ไม่ยึดคำของฉันทรงรับสั่งให้ฉันโทรเลขเรียกสามีเดินทางไปกรุงพนมเปญบิดาของแพนซึ่งแสดงเป็นตัวตลกประจำคณะละครที่กรุงเทพ ได้รีบเดินทางไปยังกรุงพนมเปญและยินยอมยกลูกสาวให้กษัตริย์กัมพูชาพระองค์จึงพระราชทานบรรดาศักดิ์หลวงให้เป็นการตอบแทนส่วนแพนไม่ได้ยินดียินร้ายในเรื่องนี้จนมารดาต้องกำชับว่า อย่างโง่รู้ไหมว่านี่เป็นหนึ่งในล้านหนึ่งในร้อยล้านที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของนางละครทั้งหลาย จากนั้นก็จัดแจงแต่งตัวแพนด้วยผ้าซิ่นและเสื้อผ้างดงามที่สุดเท่าที่มีพาเข้าไปถวายตัว หลังจากถวายตัวได้ 3-4 วันสมเด็จพระศรีสุวัตมุนีวงศ์ทรงสถาปนานางละครชาวสยามผู้นี้เป็นเจ้าจอมและทรงดำริว่าหลังจากพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระเจ้าศรีสวัสดิ์พระราชบิดาที่สวรรคตเมื่อ2 เดือนก่อนจะสถาปนาให้เป็นราชินีหรือมเหสีอันดับหนึ่งต่อไป จากพระชายาที่มีอยู่5 องค์ มารดาของเจ้าจอมแพนกล่าวว่าทรงมอบให้เจ้าจอมเป็นผู้ถือกุญแจหีบทรัพย์ส่วนพระองค์และดูแลเครื่องทรงพระกยาหารรวมถึงกิจการฝ่ายในก่อนที่ฉันเดินทางกลับมาทั้งสองคนกำลังมีความสุข แพนได้พิสูจน์ให้เห็นว่าเธอเป็นภรรยาที่ดีได้เท่าๆกับเป็นนางรำ ในเวลานั้นกัมพูชาเป็นรัฐอยู่ในอารักขาของฝรั่งเศส เมื่อบางกอกเดลิเมเสนอข่าวนี้ออกไป สำนักข้าหลวงฝรั่งเศสในกรุงพนมเปญก็มีคำสั่งมาทางกงสุลฝรั่งเศสประจำสยาม กงสุลที่สยามจึงโทรศัพท์ถึงบก.ฟรีแมนด้วยตัวเองว่าเรื่องที่คุณตีพิมพ์เกี่ยวกับกษัตริย์มุนีวงศ์นั้นผิดทั้งหมดพร้อมกับแจ้งว่า ผมกำลังจะส่งแถลงการที่เราร่างไว้ไปให้คุณต้องการให้คุณตีพิมพ์แถลงการนี้ตามที่เราเขียน นับจากนี้เราต้องขอให้คุณหยุดเขียนถึงเรื่องของพระองค์กับเด็กสาวคนนี้ เมื่อบก.ถามถึงเหตุผลขอร้องที่ไม่ให้เขียน กงสุลฝรั่งเศสบอกว่า เพราะทั้งหมดเป็นเรื่องไร้สาระ หลังจากกงสุลวางสายไปไม่นาน แถลงการก็มาถึงมีข้อความว่า ตามข่าวที่สถานกงสุลฝรั่งเศส ได้รับจากเจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจสูงสุดในพนมเปญ ข่าวลือเกี่ยวกับเรื่องที่จะมีการเสกสมรสของพระมหากษัตริย์กัมพูชา กับนางละครชาวสยามนั้น เป็นเรื่องที่ไม่มีมูลความจริงโดยสิ้นเชิง จริงๆแล้วนางละครผู้นี้ได้รับการว่าจ้างให้อยู่ในคณะนาฏศิลป์หลวงที่กรุงพนมเปญ และมีสถานภาพเช่นเดียวกับนางละครคนอื่นๆที่เป็นชาวกัมพูชา เราเดลิเมเสียใจอย่างยิ่งที่ทำให้สาธารณชนเข้าใจผิด เกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ บก.จึงเอาคำแถลงการนี้ไปให้ผู้บริหาร คือกรมพระสวัสดิวัฒนวิสิทธิ์ ซึ่งเป็นพระราชบิดาของสมเด็จพระนางเจ้าลำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 เมื่อทรงอ่านแล้ว กรมพระสวัสดิ์รับสั่งว่า ตามประเพณีของชาวสยามกับกัมพูชาแล้ว นางสาวแพนเป็นชายาของกษัตริย์มุนีวงศ์ พระองค์สามารถสถาปนาเธอเป็นราชินีได้ หากพระองค์มีพระประสงค์เช่นนั้น นายฟรีแมนยังได้นำเรื่องไปปรึกษากับเสนาบดีสยามอีกหลายคน ด้วยคำถามว่าทำไมฝรั่งเศสจึงต้องการปิดข่าวนี้ แต่คำตอบที่ได้รับคือเสียงหัวเราะ อย่างไรก็ตาม บางกอกเดลิเมลงแถลงการนี้ แต่ได้ตัดประโยคสุดท้ายที่ว่า เราเดอะเดลิเมเสียใจอย่างยิ่ง ที่ทำให้สาธารณชนเข้าใจผิดเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ หลังจากนั้นบางกอกเดลิเมก็ยังส่งนักข่าวติดตามบิดาของเจ้าจอมแพน แม้จะไม่มีข่าวเกี่ยวกับเจ้าจอม แต่สถานทูตฝรั่งเศสก็ยังไม่เลิกรา ได้ออกแถลงการฉบับที่2อีกว่า กษัตริย์ศรีสุวัตมุนีวงศ์แห่งกัมพูชา ทรงไม่พอพระทัยและปฏิเสธข้อมูลที่คลาดเคลื่อน ไร้สาระ จากการให้สัมภาษณ์ของบิดามารดานางสาวแพน จึงบัญชาให้ส่งตัวนางสาวแพนกลับกรุงเทพทันที เจ้าจอมแพนกลับมาถึงกรุงเทพในวันรุ่งขึ้น แต่ปฏิเสธว่าสมเด็จพระมุนีวงศ์ส่งเธอกลับมา โดยบอกว่ากลับมาเยี่ยมน้องชายของเธอที่กำลังป่วย พระองค์ไม่ต้องการให้ฉันออกมา พระองค์ทรงยินยอมเมื่อฉันสัญญาว่าจะมาไม่กี่วัน และจะรีบกลับไปหาพระองค์ ฉันยังเป็นชายาของพระองค์อยู่ บางกอกเดลิเมได้พาดหัวข่าวนี้ว่า I am the Cambodian King's wife ฉันเป็นชายาของกษัตริย์กัมพูชา สถานทูตฝรั่งเศสได้ตอบโต้ด้วยการออกแถลงการณ์อีก2ฉบับ แต่ส่งไปที่หนังสือพิมพ์สยามออฟเซิร์ฟเวอร์และบางกอกไทม์ไม่ได้ส่งให้บางกอกเดลิเมมีข้อความว่า เราได้รับแจ้งจากสถานกงสุลฝรั่งเศสว่า นางสาวแพนได้ถูกขับออกจากกัมพูชา ในฐานะบุคคลไม่เป็นที่พึงปรารถนา และเธอจะไม่ได้รับอนุญาตให้กลับมาที่กรุงพนมเปญอีก นายฟรีแมนยังเปิดเผยด้วยว่านายเรมอนด์ บี สตีเฟน ที่ปรึกษาชาวอเมริกันของกระทรวงต่างประเทศไทย ได้เรียกเขาไปพบและถามว่า ผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมคุณถึงให้พื้นที่มากมายกับข่าวไร้สาระ เกี่ยวกับนางละครกับกษัตริย์กัมพูชา ทั้งยังบอกเชิงสั่งสอนอีกว่า ผมเห็นด้วยกับทางฝรั่งเศส ว่ามันไร้สาระมาก จากนั้นข่าวของเจ้าจอมแพนกับกษัตริย์มณีวงศ์ก็ค่อยๆหายไปจากหน้าหนังสือพิมพ์ แต่ก็มีปฏิกิริยาจากผู้อ่านบางกอกเดลิเมล์ได้ส่งจดหมายไปถึงกองบรรณาธิการแสดงความขุ่นเคืองที่ฝรั่งเศสได้กระทำต่อสตรีชาวสยาม และเรียกร้องให้ฝรั่งเศสขอโทษเจ้าจอมแพนที่กล่าวหาเธอว่าเป็นบุคคลไม่เป็นที่พึงปรารถนาของราชสำนักกัมพูชา ฟรีแมนได้เขียนในหนังสือของเขาไว้ว่า นางสาวแพนเก็บตัวอยู่ในบ้านของบิดา มีเจ้าของวิกละครต่างๆมาเสนอค่าตอบแทนจำนวนสูงถึงคืนละ300 บาทเพื่อให้เธอไปปรากฏตัวซึ่งเป็นจำนวนเงินเมื่อเทียบกับรายได้ที่เธอจะหาได้ใน1 ปีในฐานะนางละครแม้แต่คณะละครเพลงต่างชาติที่กำลังแสดงอยู่ที่กรุงมะนิลายังติดต่อให้เธอเดินทางไปอเมริกา นางสาวแพนได้ปฏิเสธข้อเสนอทั้งหมดด้วยเหตุผลว่า ฉันไม่ใช่นางละครอีกต่อไปแล้วฉันเป็นชายาของพระเจ้าแผ่นดินกัมพูชา ฟรีแมนปิดบันทึกชะตาชีวิตซินเดอเรลล่าสยามในหนังสือของเขาไว้ว่าพระเจ้ามุนีวงศ์มองหาหญิงคนใหม่ที่ทางฝรั่งเศสยอมรับมาเป็นราชินีของพระองค์ท้ายสุดนางสาวแพนกลับไปใช้ชีวิตที่ไม่มีใครรู้จักเช่นเดิมเธอกลับไปแสดงละครร่วมคณะกับมารดาและบิดาที่ยังแสดงเป็นตัวตลกในคณะละครต่อไป หลังจากข่าวสงบลงได้2 ปีแพนเรืองนนท์ได้สมรสใหม่กับชายผู้เป็นนักแสดงด้วยกัน มีบุตรสาวที่ยึดอาชีพการเป็นนางละครเช่นเดียวกับแม่และยายแพนเรืองนนท์เสียชีวิตเมื่อปีพุทธศักราชที่ 2522 ขณะอายุได้ 65 ปี ขณะที่ฝ่ายครอบครัวของแพนเรืองนนท์เล่าว่าแพนเกิดในตระกูลละครชาตรีที่สนามกระบือหรือนางเลิ้งในปัจจุบันในสมัยรัชกาลที่ 6 บิดาชื่อนายพูนมารดาชื่อนางแป้นต้นตระกูลฝ่ายบิดามาจากนครศรีธรรมราชพัทลุงและสงขลาที่ติดตามกองทัพของพระยาพระคลังสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาประยุรวงศ์ดิษฐบุญนาคเข้าไปตั้งถิ่นฐานในพระนครตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 3 ครอบครัวมีอาชีพการแสดงละครชาตรีนับแต่นั้นมาแพนเป็นเด็กสาวหน้าตาดีซึมซับการเล่นละครชาตรีมาตั้งแต่เด็ก เข้าสู่การแสดงโดยการคัดหานักแสดงละครของคุณหญิงลิ้นจี่บุญนาคเพื่อแสดงให้ข้าราชการชมจากนั้นได้ไปจัดแสดงละครเร่ตามหัวเมืองต่างๆกระทั่งมีโอกาสไปเล่นละครที่พระตะบองแพนเดินทางไปกับนางแป้นส่วนนายพูนไม่ได้เดินทางไปด้วย ความงามของแพนเป็นที่เลื่องลือมากจนได้ไปแสดงที่กรุงพนมเปญ ใครๆต่างก็พูดกันว่านางเอกละครสยามสวยเหมือนนางฟ้านางสวรรค์ ชื่อเสียงของคณะละคร ดังไปถึงพระเนตรพระกรรณของพระบาทสมเด็จพระศรีสุวัตมุนีวงศ์กษัตริย์กัมพูชาถึงกับทรงเสด็จมาทอดพระเนตรด้วยพระองค์เอง หลังจากนั้นทรงโปรดเกล้าให้คณะละครของนายพูนเข้าไปแสดงที่พระราชวังในกรุงพนมเปญ โดยมีนางแป้นมารดาอยู่ในคณะละครด้วย ด้วยความงามคมคายของแพนสมเด็จพระศรีสุวัตมุนีวงศ์จึงให้แพนร่วมแสดงกับเหล่าพระสนมถวายหน้าพระพักตร์โดยรับบทเป็นบุษบาตอนไหว้พระ สมเด็จพระศรีสุวัตมุนีวงศ์ทรงพอพระทัยเป็นอย่างยิ่งพระองค์ทรงโปรดปรานความสามารถและรูปโฉมที่งดงามของแพนจึงทรงขอตัวแพนจากนางแป้นเพื่อให้เป็นบาทบริจาริกาหรือเจ้าจอมในราชสำนักกัมพูชา ยายแป้นจึงทูลว่าให้ไปขอที่พ่อเขา ท่านจึงส่งคนมาเชิญตัวนายพูนจากกรุงเทพไปพนมเปญเพื่อเข้าเฝ้าและได้ขอแพนจากนายพูนโดยตรงจากนั้นแพนก็ใช้ชีวิตอยู่ในราชสำนักกัมพูชาได้รับพระราชทานนามและแต่งตั้งเป็นเจ้าจอมศรีสุวัตอำไพพงศ์หรือบุภาสวรรค์ศรีสวัสดิ์อำไพพงศ์ และพระราชทานบรรดาศักดิ์ชั้นหลวงแก่นายพูนผู้บิดาพร้อมพระราชทานเงินทองให้เจ้าจอมแพนเมื่ออยู่ในราชสำนักได้ฝึกสอนลำให้คณะละครนางรำกัมพูชาจนเก่ง และวันหนึ่งข่าวการยกเจ้าจอมแพนขึ้นเป็นพระราชเทวีก็แพร่สะพัด แพนได้แสดงละครให้แขกผู้ใหญ่ของกัมพูชาดูเป็นนายทหารตัวแทนฝรั่งเศส นายทหารฝรั่งเศสได้เอ่ยขอตัวเจ้าจอมแพนจากสมเด็จพระศรีสุวัตมุนีวงศ์พระองค์ทรงปฏิเสธซึ่งขณะนั้นกัมพูชาเป็นรัฐในอารักขาของฝรั่งเศส สมเด็จพระศรีสุวัตมุนีวงศ์เห็นท่าไม่ดีจึงอนุญาตให้เจ้าจอมแพนกลับสยามโดยให้คำมั่นว่าหากเหตุการณ์ต่างๆดีขึ้นจะมารับกลับไปพนมเปญเจ้าจอมแพนจึงเดินทางกลับสยามขณะเดินทางกลับฝ่ายราชสำนักกัมพูชาได้ทำลายข้าวของรูปภาพรวมถึงตำหนักที่ได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระศรีสุวัตมุนีวงศ์ นางกัญญาบุตรสาวของเจ้าจอมแพนเล่าว่า เหตุการณ์ต่างๆที่เจ้าจอมแพนได้กลับมาสยามไม่ได้เหมือนที่เขาเขียนกันเลยนางแป้นและตะพูนไม่ได้พูดหรือให้ข่าวอะไรเลยแต่ทำไมคนถึงไปเขียนแบบนั้นก็ไม่รู้ เมื่อเจ้าจอมแพนกลับมาถึงสยามพร้อมตั้งครรภ์กับกษัตริย์กัมพูชาได้3 เดือนและเวลาผ่านไป5 ปีเจ้าจอมก็ได้รับข่าวการสวรรคตของพระเจ้าศรีสุวัตมุนีวงศ์จึงแต่งงานใหม่กับนายสมชายทิพยโอสถ ในปลายสมัยรัชกาลที่ 7 เจ้าจอมแพนมีโอกาสพบกับมหาดเล็กคนสนิทที่มาจากพนมเปญ ได้ถามเจ้าจอมว่าลูกที่ท่านตั้งครรภ์ยังอยู่ไหม เจ้าจอมจึงตอบไปว่าไม่อยู่แล้วเพราะล้มและแท้งไปตั้งแต่3 เดือนกว่าๆอดีตเจ้าจอมกลับมาอยู่สยามแสดงละครในพระนครและหัวเมืองมีบุตรกับสามีใหม่9 คนในระหว่างที่แพนเล่นละครอยู่นั้นมีเจ้านายหนุ่มมาติดพันมากมายและได้ให้ไปรับใช้ในวังแต่อดีตเจ้าจอมก็ปฏิเสธบอกว่าออกจากวังแล้วก็จะไม่ขอเข้าไปอีก